ปลาโลเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบบาทครับ
เอาโลหนึ่งค่ะ
จ้า
จ้าโอเคค่ะ ขายดีไหมคะ
ดีอยู่ครับ ตอนนี้มีคนกลับ
อ่า นี่คือเห็ดออรินจินะคะ ดอกใหญ่ๆนะคะ เห็ดออรินจิ แล้วก็นี่ก็หิมะขาวค่ะ แล้วก็เห็ดฟางค่ะ นี่ค่ะ ยายนี้จะมาแกงเห็ดสามอย่างนะคะ นี่ค่ะ เห็ดสามอย่างจ้ะ แกงเห็ดสามอย่างใส่ปลาร้านัวๆจ้า ออรินจิ หิมะขาว เห็ดฟางนะคะ นี่ค่ะ ต้องลวกเอาน้ำทิ้งก่อนนะคะ ลวกเอาน้ำทิ้งก่อนค่ะ ลวกเอาน้ำทิ้งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยานีจะมาทำพิธีนี่นะ ที่ว่าปลาทูเราของเราปลาเค็มอะไรที่เค็มมากๆเนี่ย จะมีเขาเรียกน้ำยอกน้ำบ่องค่ะนี่ค่ะ ใส่เกลือเม็ดลงไปเลย นี่คือปลาตัวเก่งของเรานะคะ นี่ค่ะ ปลาตัวเก่งของเราแช่ลงไปเลยค่ะ แช่ลงไปในน้ำเกลือนี่ค่ะ แช่ลงไปเลย ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ล้างแล้วก็เอาไปตากแห้งอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จากปลาที่ว่าเค็มๆนะ ใช้วิธีเนี่ยปลาจะ หายเค็มเลยค่ะ จะกลับมาอร่อยมากเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ คือล้าง ถือว่าล้างน้ำเกลือไปในตัวนะคะ แต่แค่ทิ้งไว้ก่อนค่ะ เกลือเม็ดประมาณกำมือเนี่ยค่ะ เหมือนที่ยายใส่เมื่อกี้ใส่ให้ดูอีกทีหนึ่งก็ได้ ใส่เยอะไม่เป็นไร นี่ค่ะ เกลือเม็ดลงไปเลยแค่ไว้ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาของเราก็จะอร่อยมากและจะไม่เค็มค่ะอ่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงของเราก็ก็มีพริกหัวหอมกะทิเอ ตะไคร้นะคะพริกหัวหอมตะไคร้สองอย่างเท่านั้นนะคะ เนี่ยยายไม่ได้ตำให้ดูยายเอาลง เลย อ่ะนี่ค่ะ แกงลาวหน่อไม้ของเราโอ้บ่แมนแกงลาวอันนี้ แกงเห็ด แกงลาวเห็ดนี่ค่ะ ชูรสรสดีน้ำตาลนิดนึงเกลือหน่อยนึง อ่า แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าของเรานะคะ จ้า นี่คือเกลือค่ะดอกเกลือค่ะลงไปเลยค่ะ แล้วก็นี่เห็ดเมื่อวานที่ยายลวกไว้เลยค่ะ นี่ค่ะเห็ดลวกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ใส่แก๊สได้เลยค่ะ อ้าว นี่ค่ะเห็ดของเราก็มีสามอย่างนะคะ มีเห็ดฟางออรินจิแล้วก็หิมะขาว อ่ะ ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็น บวบงูค่ะบวบงู บวบงูลงไปเลยค่ะ บวบงูลงไปเลย ลงพร้อมๆกันได้ค่ะเพราะว่าเห็ดมันสุกแล้วนี่ค่ะคือ ชะอมผักกระแยงแล้วก็ใบมังลักสามอย่างค่ะนี่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกสักประเดี๋ยวก็เดือด ท่านพลาดก็รับประทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วให้ผักมันยุบก่อน น้ำแกงของเราก็จะใส่น้ำยานางก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกค่ะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ใส่ลูกโดดเลยค่ะ อ่าให้คนสวยเกียรติสยามน้องเกียรติสยามมาใส่ให้อ่ะ อ่ะกินแล้วแซ่บ แซ่บทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลาของเราค่ะทอดได้แล้วจ้า เอาหัวลงก่อน อืม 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 นี่ค่ะ สวัสดีจ้า มาเด้อมากินข้าวน้ำกันด้วยจ้า มามามาแกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดสามอย่างจ้า เห็ดฟางโอเรนกิ หิมะขาว มาเด้อจ้ามามามา มาแซ่บน้ำกัน จ้า โอ้ยข้าวเหนียวก็ฮ้อนอยู่พี่น้องเอ้ย ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อจ้ามีตักเพียใน YouTube โอ้ยฮ้อนพี่น้องกว่าข้าวเหนียวฮ้อนวือๆเอ้า อืม มามามา สวัสดีอีกรอบนึง มาจ้ะมา สูตรที่ทอดปลาบ่เค็มกะเฮ็ดไปเบิ่งแล้วเด้อ สูตรลับ น้ำยอกน้ำบง แกงเห็ดฟางนี่ก็ทำให้ให้ดูแล้ว ก่อนกินกับลวกน้ำถิ่มก่อน เพราะว่ามันเป็นเห็ดเขาปลูก มันมีเสื้อเสื้อเห็ดนะนะ เสื้อเห็ดที่อยู่น้ำเห็ดนะ เขาต้องลวกเอาน้ำถิ่มก่อนมัน มันจังสิปลอดภัย อืม อืม เนื้อปลาจะอร่อยมากเลยค่ะ ปลาสิเค็มมาได้ก็สร้างเห็ดให้มันบ่เค็มก็ได้ กันอยากให้มันจืด หลายก็แช่ไว้โดนๆแช่ไว้ยักครึ่งชั่วโมงพุ่นล่ะ แล้วก็ล้างน้ำออกแล้วก็ เอาไปพึ่งแดดให้มันสะเด็ดน้ำยังมาทอด เนื้อสิย่างก็ได้ ห่อไปตองย่าง อืม แซ่บ อืม แกงเห็ดวาสนาก็บ่ได้กินเห็ดละโงกน้ำเขาดอก เคยสั่งเห็ดละโงกอยู่เที่ยหนึ่งสั่งทางออนไลน์ มันส่งตะขาเห็ดมาให้ขาเห็ดเท่าๆไหม สี่ร้อยห้าสิบบาทไม่แกะออกมีแต่ขาเห็ด จักสิว่าจังได ได้บอกกล้าสั่งอีกจักเถีย มีแต่ขาเห็ดจักว่ามันเห็ด ขาเห็ดนี่หยังบุ บัดเบิ่งในรูป ที่เขาลงในในเฟซ ดอกเหลืองเออเฮ้อ <laughs> มีทั้งตุ่มทั้งไม่ตุ่มหมดซั่น <laughs> สั่งเอาแล้วโลโลหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ เอามามีแต่ขาเห็ดโอ้ย <laughs> เจ็ดบาทกูเถอะนอกขึ้นมาอยู่ เห็ดจะมานะกะ สามวันเหมือนกัน เตรียมเงินใจจ่ายตังค์อย่างดี แยกมาเบิ่งแล้วมีน้ำมีน้ำแล้วก็มีขาเห็ดด้วยสี่หาขา ฮะมันก็เห็ดแบบกูเถอะเนาะคือว่าอยู่ คลิปนี้ก็คือสิบ่ได้กินโดนดอกเพราะว่า ยายเฮ็ดหลายคลิปคักมื้อน่ะ เฮ็ดทั้งปลาทั้งแกงเห็ดเฮ็ดขั้นตอนให้เบิ่ง มันสิเกินเวลาเขาค่ะ <laughs> มันสิเกินสิบนาทีมันก็บ่ดีเนาะมันยาวไป <laughs> กินให้เบิ่งพออัน แต่รู้ว่ากินเนาะ ว่าดอกเห็ด เห็ดที่ซื้อมาเมื่อวานมีตั้งดอกบานดอกตูม คลิปนี้ก็จะนี่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้ายายสิมาเฮ็ด เอ่อวิธีเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้เบิ่งอีกเด้อแบบบ้านๆนะคะ <laughs> จังใดก็ติชมมาเด้อจ้า มักกะไลค์ถูกใจก็แชร์ค่ะ สวัสดีจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่